สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้อ้นสิมา ปลูกผัก พี่น้องปลูกผักเด้อพี่น้องเด้อผักซื้อผักอนามาเมื่อเช้านี่ อ้นเพิ่นเป็นคนซื้อพี่น้อง ผักอะไร
ผักแพรว
ผักแพรวแล้วก็ผักบัวละพาเด้อพี่น้องเด้อ อ้นก็สิมาปลูกเด็กๆไปกับพากันมาลินห้องเช้าพ้นก็สิตกพี่น้องไอ้พวก มืด
ส่วนนางน้อยมาเป็นมือกลองคือเก่า
มืดพามืดพลเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็สิปลูกแล้วเฮาก็สิเมื่อเฮ็ดลาบเทากินได้อพี่น้องเอ้ย
เข้าแล้ว
เด็กๆ
สบายดีจ้ะป้าลุงสบายดีลุงป้า
สบายดีจ้า
นั่งไอติมมาลิ่นน้ำน้องทองพี่น้อง นางน้อยสิมาเป็นมือกล้องให้อ้นน้อยนะพี่น้องเด้อ สิมาปลูกผักมาเบิ่งพี่น้องเอ้ยหักแต่ได้งัวเขา <laughs> มื้อเว้นนี่นางน้อยกับเพิ่นมาไล่ให้ซองเถื่อผัวนางน้อย
เข้าทางนั้น แบบเขาเจ้าออกนี่เขาเจ้าขี่รถออกเขาเจ้ามีอัดประตู
ก็มี เอฟ ซี ขอมาว่า สาวอ้นน้อยว่ารีวิวห้องให้เบิ่งแน่ อ้นยังพาได้รีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันยังบ่เข้าขี้เข้าที่เข้าทางหั้นนะ
แมน
เพราะว่าเสื้อผ้าเฮาก็บ่ได้ห้อยเป็นอันระเบียบเรียบร้อยเพราะว่ากั้งกับราวแขนผ้าอ้นยังอยู่ห้องเช่าอยู่สวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ อ้นหาก็เอาไม้ไปขัดพี่น้องบ่อนมันอันงัวเข้าเห็นบ่เห็นบ่แพนด้ากับอันอันนะฮะ แลมโบ้พี่น้องผู้ผู้ผู้ ออกบ่ได้ก็ซูซี่อยากออกเบิ่งอ้นเอาไม้ขัดเลย ออกบ่ได้ก็ซูซี่อยากออกเบิ่งพี่น้อง เอาไม้ขัดไว้แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแล้วก็เบาหน้าเราเฮ็ดนี่สองสามเทื่อเลย แล้วก็มาเป็นแบบนี้คือเก่า ไปไปนี่ไปปลูกบัดนี้ เบิ่งงัวกินต้นมะเพ็ดอ้นก็กำลังโป่งใหม่พี่น้องกำลังงามบัดนี้ กำลังงามเด้อพี่น้องเด้อ ไปนางน้อย นางน้อยก็กินมักสาลี่อยู่ ให้เพิ่นมาเป็นมือกองเฮ้อ เอายังผักแพรวบ่ผักหยัง ผักแพรวกับผักบัวละพาเด้อพี่น้อง สิปลูกไปลุยเฮาบัดนี้ เสียมอยู่เฉย น้องทอง ปกติเพิ่นสิลิ้นน้ำน้องลุงน้องลุงถึกแตนตอดเลยบ่มีอารมณ์พี่น้อง
เจ้าอ้นก็เริ่มอัน
นี่บ่เอาแล้ว
เอ็ดหนานแล้ว
เพื่อนหมูโลดหาทอง
เป็นน้ำต่อกูนี่เลยเลย
ติดเฉยเนาะ
ติด ติดแต่พี่น้องเด้อผักหอมป้อมหาสิหาผุ่นมาใส่ยังบ่ทันได้หา
มาเพชรกระติด
ว่าสิหาอันนั้นพี่น้อง
แถวนี้เป็นห้าคนเด้อ
ขี้โง่กับมิมี่ซ้ำเนาะ
มีอยู่ยังพันบ่มีเวลาไปเก็บ ว่างๆก่อน
ว่าแต่มองโตเฮาเคยไปเก็บนะมิมี่ผู้คันเฮามีไปมองฟ้าทางพุ่นน่ะเนาะ
อืม เฮ็ดนานอันนั้นเลย
นั่นยาวเลย
ผักบัวเนี่ยผักหอมป้อมเนี่ยมีถอนี่ ปกถอ
แม่นมีถอ
ปกถอไว้พี่น้องปกถอเนี่ยมีถอ
ลมเริ่มมาแล้วโซน
ฝนเริ่มตกครับ
ฝนตกแนวเมื่อคืนนี่เอ็ดทงกินนะเนาะพี่น้อง <laughs> พายเดี๋ยวยังไฟเธอเดี๋ยวอยู่ นำเมื่อวานนี้เนาะเอ็ดทงกินกะ คำแต่มื้อนี้ยังไข่ปูนี่แล้วกะพอดีอันนั้นเอ็ด
แม่น
กันเงินแดดแดดพันมีตก ตกกลางคืนไฟดับฮ้อนมานี่ กับประมาณนี้เอ็ดยาวๆพอมีอ่าผักโบพร้อมบ่ เราจะเอ็ดเพื่ออันปูผักโบในเด้อพี่น้อง นี่ก็แม่นผักหอมเปรย์และผักหอมโรมโอ้ยทุกอย่างมาแต่สิเลิฟปิวมาทางพี่พี่น้อง ตีดแล้วเด้อจ้าเนี่ย มีแต่ต้นน้อยๆน้อย
อืมกำลังเป็นกำลังติด
ๆมาทางนี้วันนี้กะ ต้นพะเลยนี่สะอ้น
ต้นผักนางตู้
ต้นผักนางตู้พี่น้อง ติดเบอร์ทุกต้นที่สะอ้นโปะ มาเบื้องนี้มันเนี่ย ต้นมะเพชร ตัวนี้กระสีใหญ่ๆแน่นี่ก็ต้นอ่า ตะไคร้หรือว่าโฮซิเคอร์โฮซิไข่อะไรพี่น้อง
สแปงตู้อันนั้นนี่แม่จะปลูก
ตัวนี้มะเพชรนี่เป็นแล้วสองมากเลย พอตอนเฮาจะเอามาปลูกก็เป็นแล้วเนาะมาหนึ่งเนาะต้นนี้ มาต้นต่อไป ติดเบิดทุกต้นเลย ส่วนอาพักนี่ก็เอ่อติดคือกันนะพี่น้องพักตัวนี้คือสิติดหลายมันเป็นหลายนี่ซ้ำสิกินสะอน
แล้วยังยังที่ปลูกผักผักอะไรอยู่พี่น้อง ปลูกผักหอมป้อมผักหอมบัว มีแล้วในผักหอมป้อม
คันเดินกว้างสุดคือสิได้ปลูกหลายกว่านี้แต่นี้มันเดินแคบเขาก็เลยปลูกปลูกอ่าแนวละอย่างน้อยๆน้อยๆนะสะอนเนาะ
แม่น พื้นที่เฮาบ่อำนวยเฮาก็ปลูกพอดีกิน
<laughs> แม่น
เริ่มปลูกได้เลยเฮารดน้ำใส่แล้วพี่น้อง ตอนนี้คือเขาทางที่สูง
กล้องอันสั้นๆเนี่ยก็ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้าพี่น้อง มาบัดนี้มาเบิ่งสะอ้นเริ่มปลูกกันเลยจ้านี่นางน้อยกำเคยปลูกผักอยู่แต่มีเคยแบบปลูกผักแบบอ่าผักแบบสะอ้นปลูกนี่นางน้อยเคยปลูกแต่แบบนี้แล้วก็แบบที่หว่านเอาค่ะนะ แบบหว่านเอาสิง่ายกว่าแบบหว่านหว่านหว่านเสร็จแล้วก็มีแต่โค้ดอย่างเดียวเนาะ แต่แบบนี้เราต้องได้อ่า ขุดขุมอ่าแมน
ใส่ซื้อไม้ เดี๋ยวเราสิปลูกผักอันนี้ก่อนพี่น้อง
ปูผักอ่าแพรวบ่
ผักแพรว อ้นปลูกก็คือดำหน้าเลย
ผักแพรวอ่ะตั้งตั้งตั้งแต่อ่า ตั้งแต่ฮู้จักผักแพรวมาประมาณปีกายนี่บ่อีแม่เฮาไปอันเอาผักแพรวเฮินลุงเด้ลุงอันไกลเฮินนะ นางน้อยว่าไปเอาผักแพรวเนี่ยนางน้อยก็ไปเนาะเปล่า
แต่บ่ฮู้ว่าสิติดหรือบ่
ไปเอาแล้วก็ถามลุงเจ้อผักแพรววะอ่ะลุงก็ว่าเอาอยู่ใกล้ๆก๊อกน้ำวะนางน้อยก็ย่างไปหาก๊อกน้ำเอาสิเลอนะผักแพรวสิเลอนะผักแพรวอยู่เด้จนดนเติบไปแล้วเลยก็ลูกของลุงหันมาเอาเพื่อนนางน้อยวะคอยแล้ววะเอาผักแพรวแล้วก็เราก็ซีเขาเบิ่งเด้คอยกระเด็ดขึ้นมาดม ขึ้นมันคือแห้งแถว <laughs> คอยถามนะนี่เราก็ว่าอ่าผักแพรวเพิ่นก็นะ ที่เอาไว้กินกับเพิ่นก็ผักแพรวนี่นางน้อยไม่เคยกินเลยได้
ใครรู้
แม่น
ใครรู้กับซัวไก่ แบบซัวนะ
มีเคยกินมีเคยปูมีแต่เคยแบบเด็ดมาดมแล้วก็เด็ดซื่อๆนะ มีเคยปูแบบโซอนเลยนะ แต่ผักนี้เคยปูเพราะว่าแบบอยู่เฮินนะเวลาช่วงโควิดเปลี่ยนปีกะไอ้นี่เด้ ปูไว้แล้วก็แบบคนมากักโตวอยู่ห้องหั้นนะอันอยู่โรงเรียนน้องมุกหะมีกล้าออกมาเฮินเลยได้มีกล้าออกมาโฮดเลยจนแบบ เขากักโตวนั้นสิบสี่มื้อแล้วเขาก็เมื่อเมื่อเมื่อเบิดออกมาเซอะผักงะแห้วเบิดแล้ว
เพราะ
<laughs>
เพื่อนน่ะไกลโรงเรียนบ่
ใกล้โรงเรียนอนุบาล โรงเรียนอนุบาลแต่เก่าก็เป็นโรงเรียนประถมเป็นโรงเรียนคอยกับไอ้นางเฮนนี่แหละบัดนี้แหละ อืม ว่านั่นเลยว่าโรงเรียนมันมีหลายบ่อนนะ แบบประถมกับเอ่อ ประถมกับมัธยมมาก็คือเดียวแบบมีแต่เดินกว้างซ้ำประมาณซ้ำซ้ำอันเดินตัวข้างๆนั่นแหละพี่น้อง ตันตันทางกลางอยู่เด้ตันทางกลางเป็นเดินบาน เดินบานก็มีสองเดินบานเดินบานอันโรงเรียนกับ เดินเดินบาน แบบที่ไปแข่งที่ไอ้นางถ่ายมื้อนั้นหั้นเนาะถ่ายแต่โดนแล้วนะถ่ายตั้งแต่ไอ้นางไปแข่งแข่งบานพู้โรงเรียนอนุบาลแต่เก่าอีแม่ก็เคยขายเครื่องอยู่หม้องอันโรงเรียนน้องมุกเห็นแต่แต่ตั้งแต่น้องมุกยังมีเกิดพู้นละ ตั้งแต่ เกิดแล้วบ่เกิดแล้วประมาณแบบกำลังย่างหั้นนะกำลังขี้ดื้อเลย ตอนนี้แม่เปิดอันขายฮ้านไว้นะ
ปลูกที่โพดบ่จักนี่บ่ที่ดอกเนาะเพื่อตายเพื่อหยังพี่น้องเลย
นี่สะโอนเพิ่นก็สิปลูกแบบนี้เลย
คือดำนานี่แหละพี่น้องเลย คนปลูกคือดำนาจิกจิกจิกใส่เลย
เดี๋ยวกะติดสะโอนปลูกเพิ่นกะติดเบิดนั่นแหละพี่น้อง
โอ้ยอย่าพาทุกอย่าพาน้อง ตื่นมาผัดว่า
<laughs> เอ็ดหงกินกระแซบได้พี่น้องเอ้ย
ดับหมดผัดว่าตาย
ดับเด้อเลยนี่เจ้าหน่อยฝนนี่กระตกนี่
ก่อนสิปลูกเราก็ได้รดน้ำนะจ๊ะพี่น้อง
โหน้ำเพื่ออันนั้นอยู่บ่
รดน้ำแล้วเราซักซักลงแล้วเราก็รดน้ำตื้มอีก
ต่อมาผักอ่าผักเพิ่นก่อนนี่สะโอน
จักสิติดบ่ติดพี่น้องเอ้ยบัวละพาบัดนี้
ผักบัวละพา นางน้อยก็คอยแต่ถามสะโอนนางน้อยมีจื่อสือนางน้อยลืม
บ่รู้สิติดหรือบ่พี่น้อง
นางน้อยก็มาเป็นมือกลองคือสะโอนซื่อๆจ้าไม่ได้ปุซอยเพิ่นหรือเพิ่นดอกหนึ่งกับนางน้อยปุมีเป็น <laughs> มาเบิ่งสะโอนปุนี่ก็พอแบบเมื่อไปนางน้อยก็สิได้ปุแบบผักบงบ่เพิ่นหรือบ่หั้นนะเพราะว่าอยู่เฮิรน
เดี๋ยวจะได้นั่นเลย
อันมีเดินอยู่เดินก็น้อยเดียวนึง
ได้เป็นอิหยังบทเรียน
ดีแต่ดินมีแข็งปะเลยเนาะเฮาหดน้ำเสือเลยเด้
อืม
นางน้อยฮะเคยโลกกาเธอหนึ่งตั้งแต่เกิดมานะพี่น้อง เคยโลกาเธอหนึ่ง
ตัวใดติดก็เอาแล้วผักนี่ตัวใดบ่ติดแล้วก็ย่า
ดึงกาขึ้นมาหะนะสะโอนตอนนั้นพันยังมีหูเนาะเห็นเขาเอสหะนะเห็นเขาเอสก็ลองเบิ่งแล้วเปล่า เมื่อเฮินแม่เฒ่าเมื่อเฮินแม่ไอ้ไผ่หะนะพี่น้อง ลองโลกเบิ่ง เขาบอกเฮาเตะพัดเตะพัดปิวเลยเขาหาลืมจับ เป็นตาโหเด้แบบเอาเขาบอกอ้าวเจ้าก็ต้องจับอันอันอันนั้นมันไว้หันเด้ก่อนสิเตะเตะเฮอดินออกหะนะสะโอน
อืม
เตะพัดปิวไปนำเลย ฝนตกพัดไอ้นางแล่นขึ้นอันเถง เขาเขาหันทอดเสื้อกันฝนเธอไอ้นางได้แต่ไอ้นางหันแล่นขึ้นเถงแล้วฝนตก
บ่
คอยเซอดำยืนเบิ่งเขาเจ้าดำอยู่เพราะว่าตัวเองก็ดำมีเป็นเนาะตอนนะ พี่กายพี่ซื่นนี่บอก ว่าง่ายๆก็ ตั้งแต่เกิดมาก็เท่าเท่านั้นแหละโลกานะ จื้อเลยได้แบบนี้คันแม่นได้โลกาอีกก็ <laughs> จากมือเลยจังได้โลกเพราะว่าเฮิรนยากับมีมีเพื่อเอ็ดนาหันนะพี่น้อง
แล้วแล้วบัด
แล้วเลยเด้อจ้าเอาได้โฮดน้ำตื้มอีกบ่นี่สองโอน คลิปนี้นางน้อยก็คือสิเว้าหลายโพดนั่นแหละพี่น้อง <laughs>
ได้ได้หดน้ำบัดนี้
ถ้าเบิ่งเด้อจ้าคันมื้ออื่นติดนี่แม่นติดเลยได้นี่
เบิ่งรอเบิ่ง
คันดินกว้างกว่านี้เสอะมันก็ได้บ่อนปุหลายหั้นแหละพี่น้อง มาวันนี้เพิ่นก็เริ่มมาอันโฮดพักอยู่ทางพี่แล้วก็โฮดต้นมาโมเอ้ย ต้นต้นมะเพชรนางน้อยว่าผิดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะ เอฟ ซี
ตายพระอีตู้ตัวนี้
ตายต้นหนึ่ง
ตายต้นหนึ่งพี่น้องเลย
ก็ดีกว่าตายเบิด <laughs>
ดูต้นตายแล้วห่วง
เอาคลิปนี้นางน้อยก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวอ้นมหาไซในเด้อจ้าขอมุขอบใจที่เขามารับชมคลิปนี้จนจบ
ลาไปก่อนพี่น้อง
บ๊ายบาย